นอนลง นอนลง สวัสดียามเย็นนะครับ พาน้องเฮงเฮงมาวิ่งเล่น เฮงเฮง ปอมปอมน้อย เฮง เฮงเฮง เฮ้ย เฮงเฮง
ยังไงไหม
นั่นแหละ อ่า อืม
ไปทายอยู่หมองงาน
เฮงเฮงน้อย เฮง
บล็อกไหม เฮล ปีนบล็อกได้ไหม
ไม่เดี๋ยวมันจะตก
หนูไม่หนูเคยปีน
มันจะปากแตก
เฮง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 
เฮงเฮง เฮง
พี่เคส
เองมานี่มาลูก
เออแลนแลนแลน
เฮงเฮง
หาอย่างคุณล่ะ
เจ้า
เองมาลูกมา
เฮงเฮงเฮง
หาขี้กระเดียนนะครับ
อืมอะไรครับ
เฮ้ยสวยอ่ะไอโมดเอาดอกไม้มาจุกก่อน
อืม เฮง
เฮง เฮง
ฮะฮะ ดูนะครับ
มาแม่มาเร็วเร็วเร็ว
พาหมามาแล่นเลยนะครับ
ไปแล้วไปใช่แล้ว
ที่โรงเรียนบ้านห้องฮี
ไม่เมีย
อืม
เอ้ย
มาไปเล่นต่อ
เอ้ยเอ้ย
ภาษาหัวหัว
ข้างใน
โอ้ยเสียได้หนักนะมามา
เฮ้ยท้องมัน
เลยโอ้เสีย
ข้างในมันคิดแล้ว
แล้ว แต่ยังว่าน้องไปเลย
แล้วก็เออน้องไปแลนไปเลย
เฮงเฮง
ปูนน้องอยู่ไหนบ้าง
เฮงมาเนี่ยมาเนี่ย มานี่มานี่ มานี่ก่อน
นั่นที่เราเอิญน้องไปไอ้มอดก็เอิญเห็นบ่มันก็ไปบ่ได้ตัวแถว
<laughs> เป็นยังก็ไปบ่ได้
ไอ้มอดเอิญน้อง
ฮะ เฮ้ย เฮง
แลนน้ำรถก็เป็นเอาไปแล้ว
กินต่อ
เอ้ยอ่ะ เหยียบหมาซะเนาะ <laughs> เฮงเฮงหน่อย มานี่มานี่มานี่ แล่นแล่นแล่น เอาขี้แตกอีก เคล็ดได้เพิ่งไปกดมันเคล็ด เออ ขี้แตกเหม็น
นี่เราอยากไปปีนก็ไปเตอร์
อืม
แล้ว อยากไปปีนก็ไปเตอร์เลยบ่ อยากไปไฮเตอร์เด้อ
ไปแล้วบายบาย ไอ้เฮงไปแล้ว
เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ใช่แบบมันนี่มา
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่แบบมันนะหนู
เฮง เฮงเฮงฮงฮง อืม